ผู้ใดอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงนะพี่น้องนะจะมีหมากคลิกปลอมซ้ายนะครับ แบบนี้เสียงม้วนๆเลยพี่น้อง อันนี้300ได้พี่น้องเนี่ยครับ อันนี้พร้อมซ้ายเลยชุดละ300นะครับ พร้อมส่งนะพี่น้องราคานี้ครับแล้วก็จะมีแบบนะครับสายธรรมดาตัวนี้ 250พร้อมส่งพี่น้องนะครับ250พร้อมส่ง นะครับแล้วก็จะมีบกวินนะครับวินกระดูกเด้อพี่น้องนะครับวินกระดูกนะครับนี่ครับ วินกระดูกสวยๆเลยพี่น้องนะครับ คู่ละ150 บาทเด้อพี่น้องนะครับสวยๆเลย เงาๆเลยพี่น้องนะครับ งานกึ่งนะครับงานกึ่งจากช่างจีด ร้านกระดูกนะครับกึ่งกระดูกรับกึ่งกระดูกเกือบทุกประเภทเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ผมรับมาจากเพิ่น เฮ็ดฝีมืองานฝีมือพี่น้องนะครับผู้ใดอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืมนะครับ 0857457439 นะครับหมากกระดิ่งหมากคลิกพร้อมสายนะครับแล้วก็หมากวิน300 250แล้วก็หมักวิน ฝากด้วยนะครับพี่น้องโอเคครับผม ครับสวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียงมาแล้วพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุภูสุคนมื้อนี้มายังมื้อนี้ผมพามาเบิ่งควาย หนุ่มอนาคตพ่อพันธุ์นะพี่น้องควายหนุ่มอนาคตพ่อพันธุ์ ของป๋าเพิ่นนะครับป๋าเพิ่นฝากมาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากได้ควายอนาคตพ่อพันธุ์นะครับควายหนุ่มอายุ15-16 เดือนพี่น้อง15-16 เดือน โตประคอข้อประเข็งดากม่นๆใหญ่ๆเลยพี่น้องพุ่นน่ะเงาหางบ่ใหญ่เลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่นก็ เป็นลูกเบิ่มพันล้านเด้อตัวนี้เป็นลูกเบิ่มพันล้านพี่น้อง ลูกเบิ่มพันล้านความสูงตอนนี้อยู่ที่134นะครับบวกลบเด้อพี่น้อง134บวกลบตอนนี้อายุเพิ่น ก็ได้15-16 เดือนแล้ว ผู้ใดกำลังมองหาอนาคตพ่อพันธุ์ไปไว้คุ้มฝูงนะครับไปไว้จับสัตว์หรือไปไว้ ผสมพันธุ์เป็นฝูงนะก็น่าสนใจครับตัวนี้ หนังหนาซาใหญ่ไข่งามๆเลยพี่น้องหางใหญ่ๆเลย หางนี่เป็นพวงเป็นพวงเลยพี่น้องลำโตใหญ่ครับลำโตใหญ่ขาแข้งใหญ่ดีนะครับ อ่องคอสองเส้น อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ มีเบิดนะครับขวัญสองข้างขวัญหาบเงินหาบทองนะครับพี่น้องนะครับสำหรับควายผูตัวนี้เขาเปิดดีกระดานเขาใหญ่เด้อพี่น้องนี่ครับของป๋าเพิ่น นะครับป๋าเพิ่นผู้ใดสนใจนะผมจะขึ้นเบอร์ไปให้เด้อพี่น้องเบอร์ในคลิปนี้แหละครับเพิ่นเปิดไว้ที่ 49,000 บาทเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามต่อรองราคาเบิ่งส่งฟรี100โลเด้อพี่น้อง 49,000 บาท 49,000 บาทเด้อพี่น้องพอเราเปิดไว้พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็เข้าไปเบิ่งตัวจริงได้นะครับนี่ครับเป็นคลิปไล่ตั้งเด้อพี่น้องอันนี้คลิปไล่ตั้งเมื่อกี้คลิปไล่นอนนะครับหน้าตาเพิ่นก็หัวโหนกหมอท้องกระดานเขาใหญ่เลยพี่น้องนะครับ หนังหนาซาใหญ่พุ่นน่ะขาบ่ใหญ่เลยพี่น้อง ครับนะลำโตใหญ่ยาวดีพี่น้องหางก็เป็นพวงเป็นพวงนะครับไข่ก็สวยนะครับนี่ครับ ผู้ใดสนใจนะครับ เบอร์โทรผมขึ้นให้นี่แหละพี่น้องผมขึ้นให้นี่แหละผู้ใดสนใจก็ลองโทรไปสอบถามพ่อเล่านะครับต่อราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องส่งฟรี100โลนะครับส่งฟรี100กิโลนะครับราคานี่คือราคาห้องนะครับ 49,000 บาท 49,000 บาท ลูกเบิ้มพันล้าน เอกสารนี่ครับเอกสารนี่เพิ่นมา เอาตีเป็นว่าบ่มีเด้อพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่มีแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นผสมอยู่คอกน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นหาบ่พอซื้อพี่น้องนะครับ อยู่คอกน้ำเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นผสมเองจ้างหมอมาเซิ่งเองนะพี่น้องแต่ว่าหาใบบ่พอ ก็เลย การันตีว่าหาใบให้บ่ได้ก็เลยว่าบ่มีล่ะพี่น้องแต่ว่าลูกเบิ่มพันล้านชัวร์ 100% พี่น้องเพิ่นผสมเองกับมือเด้อพี่น้องเด้อราคานี่ก็สามารถต่อรองได้เด้อพี่น้องโทรมาสอบถามได้ครับผม สนับสนุนโดย CK พอดมิกพี่น้องนะครับเป็นอาหารเสริมบำรุงงัวควายนะพี่น้อง ในระบบสืบพันธุ์งัวควาย นะครับผสมติดยากนะครับ ผสมติดยากมดลูกบ่ดี หรือโครงสร้างระเบิดโครงสร้างพี่น้องบำรุงโครงสร้างให้มันใหญ่ตัวนี้ตอบโจทย์เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับถุงหนึ่งมีน้ำหนัก5กิโลเด้อพี่น้อง ราคา390 บาทพร้อมส่งเด้อพี่น้องราคานี้นี่ครับ ในถุงหนึ่งก็จะมีพวกวิตามินต่างๆนะครับวิตามิน A วิตามิน C นะครับธาตุเหล็กธาตุหยังต่างๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ผสมหลายอย่างอยู่พี่น้องนำเข้าจากเยอรมันเลยพี่น้องสารกระตุ้นชุดนี้นะพี่น้องกะผู้ใดสนใจนะครับอย่าลืมนะครับมีปัญหาในระบบสืบพันธุ์ของงัวของควายนะพี่น้อง ควายงัวออกลูกแล้วเราวันนี้กับสัตว์ยากกับสัตว์ซ่าพี่น้องใส่ตัวนี้ซอยตอบโจทย์ได้เด้อพี่น้องเด้องัว กินหญ้าบ่ดีจอยพี่น้องตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้กันพี่น้องงัวควายนะ กินตัวนี้เข้าไปสิ บำรุงร่างกายสิเฮ็ดให้งัวควายกินหญ้าเก่งกินหญ้าดีเด้อพี่น้องเด้อโครงสร้างก็จะขยายเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับ CK พอดมิกผู้ใดสนใจก็อย่าลืมโทรสั่งสอบถามได้ในช่องตระกูลกอพอเพียงก็ได้ครับ 085 745 7439 หรือเพจพีหมูหันนะครับหมูหันฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อของช่องพีหมูหันอีกช่องนึงนะครับก็สามารถสั่งได้ ทั้งสองช่องทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดสนใจอย่าลืมนะครับสนับสนุนกันยอดจองตอนนี้ก็หลายอยู่เด้อพี่น้องหลายอยู่สำหรับ CK พอดมิกพี่น้องอาหารเสริมสำหรับงัวสำหรับควายเป็นที่ประจักษ์ในวงการงัวการควายเลยพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดอยากได้ไปลองทดลองเบิ่งหรือผู้ใดใส่แล้วดีก็บอกตอนนี้เด้อพี่น้องอย่าลืมนะครับ 085 745 7439 โอเคครับผม